รองรับกับ AEC ที่จะเกิดขึ้นในปีหน้านะอยากให้ภูมิภาคเอเชียของเราเนี่ยอาเซียนของเรานะครับ10 ประเทศเนี่ยอย่างน้อย10 ประเทศก่อน จะได้รู้ว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง มีโบราณสถานโบราณวัตถุอะไรบ้าง ที่สำคัญสัมมาอาชีพวิถีชีวิตของคนไทยในพื้นที่แต่ละภูมิภาคของประเทศเนี่ยเป็นอย่างไรนะครับ และที่สำคัญคือจังหวัดที่เป็นหน้าต่าง ของประเทศไทยที่ติดกับชายแดนเพื่อนบ้านเนี่ย เขามีอะไรของดี และเขารองรับและตื่นตัวยังไงกับ AEC ที่จะเกิดขึ้น
คือพูดง่ายๆว่าเราเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับคุณผู้ชม แล้วก็ต้อนรับปี 2558 ที่จะเข้าสู่ AEC เลย คือนอกจาก10 ประเทศจริงๆตอนนี้บวก 8 ไปแล้ว เราเอาตรงนี้ก่อน แล้วก็ไปดูนะคะวิถีชีวิตที่เกิดขึ้น แสดงว่ารายการนี้จะเป็นรายการท่องเที่ยวที่แตกต่างจากรายการอื่นๆ
ต้องครับแต่เราจะลงลึกไปถึงชุมชนด้วยว่านะชุมชนยังไง และเราจะรื้อฟื้นโอท็อปด้วย ที่ไหนยังมีโอท็อปอยู่ หรือที่มันซบเซาเราจะไปเอาออกจอทีวี เพื่อให้กลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งช่วยเหลือคนไทยซึ่งกันและกัน และที่สำคัญคือไม่ใช่แค่ประเทศไทยอย่างเดียวที่เราจะไป เราจะไป เพื่อนบ้านด้วย AEC ให้ครบด้วยนะครับ
ค่ะคือไปทั้งเพื่อนบ้านด้วย แล้วก็ไปในประเทศเราด้วยนะคะ อันนี้คือคุณตีเดี๋ยวก่อนอื่นนะคะ มาถามอีกหนึ่งสาวสวยของเราแล้วกันนะคะคุณนกแดงนะคะ ในส่วนของรายการตรงนี้ทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างคะ
ทำหน้าที่เจาะไปถึงบ้านของประชาชนว่ามีความเป็นอยู่ยังไงกินอยู่กันยังไงประกอบอาชีพอะไรแล้วเราก็จะไปเจาะว่าเขาทำสินค้าอะไรแล้วเราก็จะไปส่งเสริมสินค้าของประชาชนในณพื้นที่นั้นค่ะ
คือเดี๋ยวนะ
ค่ะ
เราจะเห็นสาวสวยเนี่ยลงพื้นที่ไปด้วย ไปลุยกับเขาด้วยใช่ไหม
ค่ะทำนา
ถ้าทำนาก็จะลงชุดนี้เลย
ก็คือแบบว่าก็แต่งตัวสวยๆทำนาคือ เปิดโลกทัศน์ใหม่ให้ชาวบ้านว่าเราจะทำสินค้ายังไงการตลาดยังไงให้มันดีขึ้นมาทำ product ขึ้นมาไปช่วยในการตลาดให้ชาวบ้านด้วยค่ะค่ะ
คือถึงแม้ว่าจะเป็นหนึ่งสาวแต่ว่าน่าจะเป็นหนึ่งสาวที่ลุยมากๆนะคะเดี๋ยวนอกจากคุณ สาวสวยของเราแล้ว พี่หม่อมของเรานะคะ เป็นไงคะสำหรับรายการนี้ในส่วนของรายการทำอะไรยังไงบ้างคะ
ก็จะเข้ามาเป็นตัวสอดแทรกนะครับ คือรายการหลักๆนี่คือตีรามสูรกับนกแดงจะเป็นตัวยืน ผมนี่อาจจะไปร่วมเป็นครั้งเป็นคราว ซึ่งผมอาจจะไปลักษณะรูปของการเยียวยา ซึ่งเกาะกันไป ซึ่งรายการนี้เราก็ช่วยเหลือกันในฐานะที่เราก็เป็นเคยทำงานร่วมกันมานะครับ โดยเฉพาะเกี่ยวกับ การเยียวยานะครับ โดยเฉพาะรายการของตีนี่จะเน้นไปทางด้านเกี่ยวกับเที่ยว เราก็จะไปท่องเที่ยวด้วยบางครั้งบางคราว อาจจะมีหม่อมติดเข้าไปบ้าง บางครั้งก็อาจจะมีตีกันนี่
เข้าชุมชนด้วย
ครับใช่ครับประมาณนั้นครับ
ค่ะแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจเมื่อสักครู่ที่ถาม คุณตีไปนะคะนั่นคือเห็นบอกว่านอกจากไปเที่ยวแล้ว คือถ้าเกิดเน้นสินค้าเห็นบอกว่าเป็นสินค้าโอท็อปด้วย ยังไงคะไหนช่วยอธิบายเพิ่มเติมสักหน่อย
คือโอท็อปเนี่ยสร้างรายได้ให้กับภูมิภาค ซึ่งเป็นการกระจายรายได้จริง ๆ ให้กับชุมชนจริง ๆ ซึ่งเคยเข้มแข็งมาในอดีต แต่ละเว้นวรรคไว้ไม่ต้องไปพูดถึง แต่ณขณะนี้เนี่ยเมื่อเศรษฐกิจของประเทศณขณะนี้ต้องบอกยังอยู่กับที่อยู่เนี่ยนะฮะหรือบางที่ก็ถดถอย อยากให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศที่มีสินค้าโอท็อปนะที่มันซบเซาไปแล้วเนี่ย ใจเย็นๆ รายการของเราจะเป็นส่วนหนึ่งนะที่ไปกระตุ้นให้ท่านให้โอท็อปเนี่ยกลับมาคืนชีพอีกครั้งหนึ่งอย่างเข้มแข็ง นะขอเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยนะครับ
คือพูดง่ายๆว่าสำหรับพี่น้องที่รู้ว่ารายการพี่ตีจะลงพื้นที่ไปเนี่ยเดี๋ยวเจอกันได้
เตรียมตัวเลย
คือถ้าเกิดคุณมีสินค้าอะไรที่เป็นสินค้าเด็ดๆดีๆของที่ในพื้นที่คุณเตรียมเลยแล้วเดี๋ยวเจอกัน
แล้วเราเปิดโอกาสให้หมดนะ เราจะให้เบอร์โทรศัพท์อะไรเต็มที่เลยนะ เพื่อส่งเสริมเขาโดยตรง ส่วนพี่น้องที่อยู่ตามภูมิภาคที่มีอาชีพ หรือผลิตภัณฑ์หรือการปลูกการเกษตรอะไรต่างๆ ที่ตลาดยังไม่กว้าง ถ้าเรารู้เราก็จะลงไปเจาะนะครับ ถ้าแดดร้อนๆถ้ามีการดำนาเราก็จะส่งนกแดงลงไป <laughs> ถ้าลง
ทำไมส่งผู้หญิงลงไปในแดดแดดร้อนๆอย่างนั้นล่ะคะ
สุภาพบุรุษค่ะ สุภาพบุรุษมากค่ะ
ห้องแอร์เย็นๆผมก็จะพูดเอง ครับ
ต้องการจะสร้างสีสันใช่ไหม
จะทำทุกอย่าง
ใช่ไหมเพราะถ้าไอ้ที่ไอ้คือสมมติ
พี่เขาเป็นคนแมนค่ะ
อย่างนกแดงเนี่ยนะไปลงนาอย่างของพี่เนี่ยที่มีเกี่ยวกับอะไรที่หนักๆก็จะให้พี่ไปทำประมาณนั้นกันส่วนตีเขาจะนั่งโชว์อยู่ในสตูอะไรประมาณนั้นมากกว่าครับ
สำหรับคุณนกแดงเองฟังจากคอนเซปต์ของรายการแล้วนะคะ ดูค่อนข้างจะหนักอยู่เหมือนกัน เราผู้หญิงคนเดียวเนี่ยพร้อมไหมคะ
พอค่ะ เพราะธรรมดาก็คนเดียวอยู่แล้ว แต่ได้พี่ๆเขามาสอน เรื่องคือประกอบกันหลาย ๆ อย่าง ก็ทำให้เรา
เราทำงานเป็นทีม
เป็นทีมทำให้เป็นรูปแบบที่เข้มแข็งมากขึ้น
ครับ
ก็จะทำให้คือทีวีของเราทีวีประชาชน เพื่อประชาชน เราก็เข้าไปช่วยประชาชน มีประชาชนเท่านั้นที่จะช่วยประชาชนด้วยกันค่ะ
ค่ะก็ถือว่าเป็นคอนเซปต์รายการที่น่ารักเลยนะคะถ้างั้นแล้วเดี๋ยวสุดท้ายให้ทั้ง3ท่านช่วยฝากละกันสำหรับรายการดีๆอีกหนึ่งรายการที่เราจะเห็นแน่นอนนะคะทาง 24 TV ค่ะเชิญพี่ตีก่อนละกัน
อย่าลืมครับนะฮะเป็นตัวแทนพูดเลยแล้วกันนะเที่ยวทั่วไทยไปกับตีรามาศูนย์นะครับติดตามให้ได้นะครับนะมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะทีวี 24 ทีวีประชาชน เพื่อประชาชนโดยเฉพาะเลยครับ
ค่ะก็คือเที่ยวทั่วไทยไปกับตีรามาศูนย์เจออย่างแน่นอนนะคะ ในสถานี 24 TV ต้องขอบคุณทั้ง 3 ท่านด้วยขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
แต่ยังไงขอฝากนกแดงมาด้วยนะคะ นกน้อย
ลงนาทำนา
จะบอกว่านกน้อยเลยนะเนี่ยตัวเล็กๆนะคะ
ตัดอ้อย นกแดงคนเดียว
ไม่ละพี่เหรอคะ
ก็ยิ่งกำกับอยู่ในร่มไงต้นไม้ใหญ่นกแดงตัดอ้อยยังไงต้องรู้จริงต้องเอามาให้ดูจริงๆ
โอ้โห ปกติหน้าที่นี้มันเป็นหน้าที่ผู้ชายไม่ใช่เหรอคะ
นกแดงบอก
อันนี้คือหน้าที่นกแดงคือว่าอยู่ในร่มแล้วคอยสั่งการ
สีผิวของเขาเนี่ยเขาเตรียมพร้อมมาแล้วท่านผู้ชมครับสีผิวเตรียมพร้อมมาแล้วที่จะ ตัดอ้อยขุดมันดำนาต้องนกแดงเท่านั้นครับ
เอาละค่ะเราคงเห็นความสนุกสนานที่เกิดขึ้นกับรายการนี้อย่างแน่นอนนะคะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปฟังภาคภาษาอังกฤษสักนิดหนึ่งนะคะสำหรับคอนเซปต์รายการดีๆเที่ยวทั่วไทยไปกับตีรามสูรนั่นเองค่ะเชิญค่ะคุณปู
อ๋อพูดแล้ว
ค่ะ The เที่ยวทั่วไทย TV programs will be traveling programs and to our neighborhood countries and to see what they have, what they do, and what the opportunity we can do in that countries, and also what the opportunity to do in the country in Thailand, and what the people can have the opportunity to do and to sell the OTOP group in our countries. And you can see all these interesting story in
เที่ยวทั่วไทย
เที่ยวทั่วไทย
Thank you.
เป็นสีสันในช่วงนี้เดี๋ยวแนะนำกัน2รายการก่อนนะคะที่จะอยู่ในผังของ 24 TV อย่างแน่นอนนะคะและเชื่อว่าหลายๆคนก็ยังคงจะติดตามนะคะรายการที่ดีๆนะคะที่เราจะนำเสนออย่างต่อเนื่องด้วยเดี๋ยวช่วงนี้ค่ะกลับไปที่สตูดิโอกันก่อนค่ะ